สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม วันนี้นะครับเป็นการอัดคลิปนะไม่ได้เป็นการไลฟ์สดนะครับเพราะว่า ช่วงเวลา 10 โมงที่แจ้งไว้นะครับผมก็ มีธุระนะครับพาคุณแม่ไป นวดนะครับ <laughs> ก็เลยจะไม่สามารถไลฟ์สดในเวลาปกตินะครับในทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ได้วันนี้วันหยุดเนาะวันอาทิตย์นะครับ 10 โมงก็เลยต้องกลายเป็นอัดคลิปแทนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดในชั้นเรียนเนาะส่วนทาง Channel YouTube ครับคลิปนี้เป็นวันจันทร์ที่ 15 มกราคมครับเข้าสู่กลางเดือนแรกของปีแล้วนะครับแป๊บเดียวนะครับปีหนึ่งเนี่ยมันผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับซึ่งถ้าใครติดตามครูเอกมานานก็จะทราบว่าช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยครูเอกก็ทำคลิปเลข4ตัวเนี่ยทิ้งไว้แบบ เกินปีนึงแล้ว <laughs> นะครับซึ่งมันก็ยังเหลืออีกเยอะมากซึ่งเป็นคิวนะครับเมื่อวานนี้ สอบถาม เอาไปเจอโพสต์หนึ่งซึ่งไม่ทราบว่าท่านลบไปหรือยังนะวันจะไปตอบคำถามอยู่คือ ท่านบอกว่า ขอคลิปเนี้ยมาเมื่อ1 ปีที่แล้ว <laughs> เพิ่งเจอเพิ่งได้นะครับโอ้โห ก็กราบขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับก็คือเป็นเลขกลุ่มที่ไม่ได้เป็นกลุ่มแนวเบอร์มงคลแต่ว่ามีหลายท่านที่อยากจะสอบถามเข้ามาว่ามันเป็นแนวแบบไหนอะไรไงเดี๋ยววันนี้รีวิวให้ฟังกันก็คือกลุ่มเลข 4858 นะครับ กลุ่มเลข 4858 นะครับครูเอกตั้งชื่อว่ายอดนักแก้ไขนะมันจะแก้ไขยังไงเดี๋ยวมาชมรีวิวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับกลุ่มนี้เกิดจากเลขคู่แค่2คู่นะเพราะว่าเลขซ้ำครูเอกจะไม่ทำแต่พอดีว่าถ้าเป็น4ตัวนี้ขอได้นะครับก็คือ48แล้วก็58นะซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้นะครับก็ไม่มีในรีวิวเลขกลุ่ม3ตัวนะ ไม่มีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่ามันจะเป็นมีอยู่มีกลุ่มนึงก็ 485584 นะครับขออภัยจำผิด <laughs> ถ้าเป็น3ตัวที่มันไม่ซ้ำกันทำแน่นอนนะครับ 485584 ใครอยากรู้ว่ามันล้อกันกับเลข4ตัวนี้ยังไงสามารถกลับไปดูทั้งคลิปเลขคู่เลข2ตัวแล้วก็เลข3ตัวของครูเอกได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับมาชมรีวิว 4858 กันนะครับครูเอกตั้งชื่อว่า ยอดนักแก้ไขนะครับก็แน่นอนก็อาจจะเกิดจากวิธีการลงมือทำแล้วก็วิธีการคิดของเขานะครับก็เรามาพูดถึง4ตัวท้ายกันก่อนนะครับคนลงท้ายเลข8ครับ เริ่มกันเลยนะครับคนลงท้ายเลข8 4ตัวท้ายนะครับเป็นคนไหวพริบดีนะแล้วก็มีโคกล้าเสี่ยงกล้าตัดสินใจนะครับจัดอะไรทำอะไรแล้วคิดแล้วต้องได้ทำนะแต่ข้อเสียของเขาก็คือเวลาลงท้าย8เนี่ยมันจะมีลักษณะของแค่ชอบก็ทำแล้ว อันนี้ต้องระวังเพราะว่าแค่ชอบก็ทำหรือว่าแค่เห็นน่ะก็ทำคือรู้สึกนะเวลานั้นน่ะอยากทำก็ทำเลยอะไรพวกนี้เป็นคนที่เล่นใหญ่มากจัดหนักจัดเต็มในวิธีการคิดของเขาเนี่ย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูเกินตัวเกินไปหรือเราไม่ได้ชอบจริงๆอ่ะพยายามห้ามใจไว้เพราะไม่งั้นมันจะไปเลยอ่ะมันจะหักห้ามใจยากแล้วก็แค่ถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าเกิดว่าสิ่งไหนที่คนเขาเห็นว่าเราชอบมากๆเราก็จะตามเขาไปง่าย แล้วก็ไปเลยจุดอ่อนของเลข8ท้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่อย่างอื่นผมว่าโอเคนะแรงผลักแรงอะไร passion อะไรเต็มจัดเต็ม นะครับจัดเต็มตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ครับ คือมันเป็นโชคดีของคนเลข8ท้ายแล้วมันมีเลข5ตรงนี้ตรงที่ว่าพอเขาคิดจะทำอะไรนะเขาจะค่อนข้างจะแบบทำลำดับขั้นตอนในหัวมันทันทีทันใด เพราะฉะนั้นคนคนนี้สมมุติว่าตัวเขาอ่ะเจอปัญหาต่างๆเข้ามาปุ๊บปุ๊บ เขาเลยทำทันทีเลยไง แล้วก็ทำแบบมีรูปแบบด้วยนะว่าเอ้ยจะต้องแก้ไง ผมถึงตั้งชื่อว่ายอดนักแก้ไขมันก็มาจากตัว58ท้ายนะถามว่าเก่งไหมก็เก่งมากครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับสมมุติว่าเรื่องมันไม่ใช่เรื่องอ่ะ แล้วคุณทำมันอย่างตั้งใจมันแบบปุ๊บมันเหมือนมันยุ่งอ่ะชีวิตมันวุ่นวายอ่ะนึกออกใช่ไหมมันก็แก้ไปเรื่อยมันก็ทำไปเรื่อยไปเรื่อยอ่ะ แต่เก่งนะ คิดได้ตลอดว่าจะต้องทำยังไงคิดคิดคิด คือแต่ความคิดมันไม่ได้เป็นการฟุ้งซ่านนะครับหมายถึงว่ามันก็เหมือนกับว่าต้องแก้ยังไงเหมือนอะไรเงี้ยถ้าเป็นหนังโอเคแต่เป็นชีวิตจริงเขาค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ แล้วตำแหน่งต่อมาก็เป็นเลข8อีก <laughs> ตำแหน่งการถ่ายทอดเพราะนั้นคนคนนี้ คิดแล้วทำเลยอ่ะ คือเห็นปุ๊บคิดแก้ปั๊บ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 มีลำดับมีขั้นตอนแล้วทำปุ๊บปุ๊บเก่งมาก เร็วมาก เหมาะกับคนที่ไม่ได้ซีเรียสกับอะไรสักอย่างแต่ต้องการให้มันจริงจัง ไม่ได้ซีเรียสผมก็จะบอกยังไงดี คือ เหมือนก็แบบ จะบอกว่ามันเหมือน บางคนชอบบอกว่ามันใช้คำขัดกันหรือเปล่า คือไม่ได้จริงจังขนาดที่ว่าเรื่องนั้นอ่ะฉันต้องการมันแต่แรก ฉันไม่ได้อยากได้มันแต่แรกฉันจะต้องทำมันแต่แรกแต่แค่สิ่งนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่เข้ามาในชีวิตแล้วมันแบบว่า มันต้องเป็นอุปสรรคที่ต้องแก้ไขอ่ะ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันท้าทายมันต้องลงมือทำ คนคนนี้ก็ทำแบบทำสิ่งนั้นทั้งที่ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องเป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการไปทำสิ่งนั้นให้มันหายให้มัน สะดวกให้มันผ่านพ้นไปแต่เขาทำจริงจริงแบบเหมือนคนที่แบบ มุ่งมั่นกับเรื่องนั้นมาทางชีวิตอ่ะ เขาทำได้ นึกภาพออกใช่ไหมครับคือจริงจังกับสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ซีเรียส <laughs> จะบอกว่าไงดีจริงจังกับสิ่งนี้คือปุ๊บได้ทำก็ทำเลย คือถ้าเป็นคนดีนี่ดีมากเลยนะคนเลขเนี้ย858ฐานถ้าเป็นคนดีนี่ดีมากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นคนไม่ดีเนี่ย <laughs> มันเหมือนก็แบบ อันนี้มันหัวหมอแบบหัวหมอสุดๆอะว่าจะทำนู่นนี่นั่นแล้วแบบ แล้วมันน่าตกใจที่มันไม่เคยทำมาก่อนแต่มันก็ยังทำมันเหมือนมันไม่เคยสู้กับเรามาก่อนอยู่ดีมันก็อยากสู้กับเราอย่างเงี้ย แล้วมันเก่งด้วยอ่ะโอ้นี่มัน <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าของกลุ่มนี้คือเลข4เขามีทักษะในการ เขาเรียกว่าอะไรเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันได้ดี เพราะฉะนั้นคนคนนี้ผมถึงบอกว่า ไม่ว่าจะเจออะไรแก้ปัญหาอะไรเขาทำได้หมดทำได้ทุกเรื่องทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อน ถือว่าเก่งแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ ผมว่าเป็น โคตรยอดนักแก้ปัญหาเลยล่ะ เพราะโชคดีมันเป็น858ด้วยแหละตรงท้ายที่ทำให้แบบว่าไม่เคยอะไรก็จัดเลยแล้วจัดแบบว่าจะต้องทำยังไงบ้างเนี่ย ปกติถ้าเป็นเลข8เลขเดียวเขาจะไม่ได้สนใจวิธีการนะแต่พอมันมี5ไปเสริมตรงแนวคิดเนี่ยแสดงว่ามันมีวิธีการว่าต้องทำยังไงกับปัญหาเหล่านั้นแล้วก็ทำแบบเต็มที่ทุกอย่าง ถือว่าเป็นเลขที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องจะต้อง เรื่องอื่นนะเอาเฉพาะเรื่องการแก้ปัญหาหรือการใช้ชีวิตแบบยังไงผ่านได้แน่ๆนะอันนี้ตอบโจทย์แต่แน่นอนว่ามันวุ่นวายครับ วุ่นวายสุดๆ คนที่มีเลข8ท้ายๆเยอะๆนะครับ แน่นอนคุณทั้งกับคนด้วยทั้งกับสิ่งที่คุณจะต้องเจอด้วยทุกอย่างมันก็จะถาโถมเข้ามา แต่คุณโชคดีนะในเลขกลุ่มนี้มันมีแค่เลข5เลขเดียวที่เป็นเลขที่เกิดว่าจะต้องยังไงบ้างอะไรเงี้ย ก็ยังดีมีแค่ตัวเดียว ถ้ามีสัก2ตัวเนี่ยก็หนักอย่างเช่น58 58 78 78แล้วอันนี้หนักอยู่ อันนี้หนักอยู่แต่นี่คือ ถือว่าคล่องขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับตามตำแหน่งแล้วนี่คือเลขท้าย ส่วนด้านหน้าครับบุคลิกเขาเป็นคนที่ เจอครั้งแรกก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสล่าเริง ออกจะเสียงดังด้วยเป็นคนที่แบบเปิดเผยอะนะครับ เป็นคนที่แบบเปิดเผยเป็นคนที่บุคลิกแบบ ยังไงก็ได้นะครับแต่ก็จะมีจุดที่แบบว่าก็ต้องมันจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือเขาจะดู ไม่ได้กระโตกกระตากจนแบบ จนแบบดู น่ากลัวเอ้ยดูน่าเกลียดขนาดนั้นอ่ะ นึกออกใช่ไหมครับบางคนที่แบบถ้าเกิดว่าเป็น83 88อะไรพวกนี้คุณจะแบบโอ้โหเสียงดังโวยวายเฮฮาตลอดเวลาแต่นี่ก็คือมันจะมีวางตัวอยู่บ้างระดับหนึ่งเพราะมีเลข5ในตำแหน่ง ท่าทางนะครับ ในตำแหน่งรสนิยมเพราะฉะนั้นก็ เวลาจะออกงานอะไรก็ต้องจัดใหญ่จัดเต็มก็จริงแต่ก็มีรูปแบบที่แบบว่าโอ้แต่งตรงแต่งตัวก็ยังพอมีคลาสมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใส หน้านี่ยิ้มแป้นเลย ยิ้มกว้างผมว่าเชิงนัก นักการเมืองก็ได้นะถ้าจะมองแบบนั้นนะ <laughs> แบบมีทรงหน่อยนิดๆนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจเป็นจุดสนใจ ชอบเป็นจุดสนใจด้วยแหละอยู่หนึ่งชอบเป็นจุดสนใจแต่ถึงจะไม่มีเลขหนึ่งนะแต่เขาเป็นคนที่แบบวางตัวดีอะนะเขามีเลข8ในข้างหน้าเยอะ อาการจะเป็นลักษณะของเหมือนผู้ใหญ่ใจดีอะไรประมาณเนี้ยเหมือนนะแต่ไม่ได้ถึงกับขั้นใจดีขนาดนั้นนะก็ดูตึงๆหน่อย <laughs> อยู่พอสมควรก็มันก็เลยไม่ได้ดึงดูดเรื่องของพลังเขาเรียกว่าอะไรเรื่องของไองานบริการหรือสวยหล่ออะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นเชิงนั้นนะครับเป็นเชิงปกตินี่แหละเป็นคนปกติ ที่ดูอาจจะดูน่ากลัวนิดๆด้วยนะครับก็อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องของบุคลิกตรงนั้นนะครับผมอ่ะนี่คือหน้ากับหลังนะครับเรื่องเสริมเรื่องต่อไปที่น่าสนใจคือเอาเรื่องความรักก่อนแล้วกัน ความรักแน่นอนเขาเป็นคนเลือก นะครับเป็นคนเลือกแล้วก็ ใครก็ได้เข้ามาคุยกันก่อนเข้ามาว่ากันก่อน ถ้าเขาชอบก็โอเคก็ไปต่อแต่ถ้าไม่ชอบก็โอเคก็ผ่านไป <laughs> เขาเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องความรักแต่คือถ้าได้ก็เอาอะ ประมาณนั้นอะถามว่าถ้าเป็นคนไม่ดีอย่างแน่นอนก็เจ้าชู้ไก่แจ้เนาะ4858นี่ก็จัดหนักจัดเต็มแต่ถ้าเป็นคนดีนะเป็นคนดีจิตใจดีงามนะก็อาจจะประมาณไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ มาก็ได้คุยถ้าลงตัวก็ไปถ้าไม่ลงตัวก็ช่างมันอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นผมมองว่า ถ้าเป็นคนเลขนี้เองเขาก็ถ้าเป็นคนดีเขาก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่แถมมีพลังทางเพศจากเลข8เพิ่มมาด้วยว่า ถ้าเกิดได้ครบก็โอเคนะอย่างนู้นนี่นั่นไปก็ว่ากันไปเรื่องบนเตียงนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับอ่ะนี่เรื่องความรักพิจารณาเอานะว่าชอบหรือไม่ชอบคุยก็ให้กลางๆแล้วกันนะครับส่วนเรื่องการเงินเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเต็ม10ให้ผมให้สัก20เลย การเงินหาเก่งมากครับหาเก่งวิธีการบริหารจัดการถ้าจะได้ วิธีการถ้าหาได้ยังไงก็จะได้อย่างนั้นหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำในเป้าหมายที่มีไว้ แต่ ที่ต้องระวังก็คือ เรื่องของการใช้จ่ายคือเขาเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าอยากได้อะไรมันต้องได้อะ อยากทำอะไรมันต้องทำบางทีไม่ได้อยากด้วย แต่มันเห็นแล้วต้องซื้อ ก็ซื้อ <laughs> คือเก็บเงินไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> เก็บเงินไม่ค่อยเก่งแต่หาเก่งมากนะครับก็ออกจากแนวสุรุ่ยสุร่ายด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นแบบอยากได้จริงๆหรือแบบเห็นปุ๊บแล้วชอบแบบชอบปุ๊บในเวลานั้นเลย ยกตัวอย่างไอ้เรื่องที่ปัจจุบันที่มันเป็นเหตุว่าเรื่องโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ย คือก็ไม่ได้สิบางคนก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่พอไปเจอไปจับเดินผ่านอะไรเงี้ยจะไปเที่ยวห้างเดินผ่านแล้วเจอมัน รุ่นนี้มันยังไง เอาละ <laughs> รุ่นนี้มันยังไง วันนี้มันต้องได้แน่ๆนั่นแหละประมาณนั้น นะครับประมาณนั้นนะครับก็เลยต้องให้ระมัดระวังการใช้จ่ายไว้ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือ ทั้งหมดนะครับของเลขกลุ่มนี้ 4858 ที่ขอกันเข้ามานะครับลองพิจารณาดูว่าชอบมากน้อยแค่ไหนปรับใช้กับตัวเองอย่างไรนะครับก็ลองเอาไปประกอบกับ เบอร์ของท่านที่ท่านมีละกันนะครับหวังว่าคลิปของครูเอกก็จะเป็น แนวทางในการที่ท่านเอาไปใช้ในการ เลือกหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ